สวัสดีครับอยู่กับทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้างครับ นี่ครับ ขณะนี้แทรกเตอร์แคท ดี ห้า นี่ กำลังปรับเกรดถนนแล้วครับ อำนวยความสะดวกให้กับ ขุนพลรถบรรทุกแล้วครับ นี่ ควันขโมงครับหม้อน้ำ นี่ล้างหม้อน้ำไปหลายทีครับ ยังไม่หายครับ ไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไร เกรดมาครับ ปาดเรียบๆ ขุนพลรถบรรทุกจะได้วิ่งกันแบบ ผ่านฉลุยแล้วครับ ไม่ต้องมาโยก หลุม ดันมา ดันมาแล้วก็จะถอยยาวออกไปแล้วครับ ใช้ใบมีดนี่กดรีดกลับคืนครับ ไป ถอยยาวไปครับ เคลื่อนที่ค่อนข้างช้าครับ แต่พละกำลังในมหาศาล ก็จะถอยยาวขึ้นไปแล้วก็ดันลงมาใหม่แล้วครับ ไปถอยยาวขึ้นไปครับ ขึ้นมาถึงบริเวณทางขึ้นบ่อฝั่งทิศตะวันออกแล้วครับ วางใบมีดครับ วางแล้วดันลงไป นี่รอบเดียวผ่านฉลุยแล้วครับ แทรกเตอร์คันนี้ก็จะควบคุมโดยตีเล็กสายมันแล้วครับ เวลาว่างจากการถ่ายคลิปครับ ก็คือการขับแทรกเตอร์ ส่วนหกล้อตัวเองนี่จ้างลูกน้องครับ ก็จะค่อยๆเกรดไปแล้วครับ สำหรับเจ้าแทรกเตอร์ นี่เป็น วันนี้รับหน้าที่เป็นผู้อำนวยความสะดวกแล้วครับ ข้ามมาดูฝั่งรถขุดครับ นี่วันนี้พี่ตุ้มตามครับซานี่ เอ็น วาย สองร้อยสี่ รับบท ตักดินใส่ดำครับ สลับกันอีกแล้ว วันนี้เป็นแพ็คคู่โกเบครับ นี่สลับกับหนุ่มเบียร์ครับ เอาซานี่ เอ็น วาย สองร้อยสี่ขึ้นไป ยืนรับดินข้างบนครับ สลับกัน หนุ่มเบียร์บอกว่าเหนื่อยครับไม่ไหวขอเปลี่ยนตัวครับ เมื่อวานนี้ไม่ได้พักเลย วันนี้เลยให้พี่ตุ้มตามครับ มารับหน้าที่แทน ฝั่งด้านหลังก็จะเป็นเสียฟอร์ดคนเดิมครับ กับโกเบโก เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ Super เอ็กซ์ เอ็ม เสียฟอร์ดนี่ชอบอยู่แล้วครับ ตักดินใส่ดำในงานถนัดเลยครับ ไปปล่อยตัวครับหนุ่มพบ ก็ไปเรื่อยๆแล้วครับ พี่ตุ้มตาม นี่ก็จะมาถึงบริเวณใจกลางบ่อแล้วครับ ค่อนไปด้านฝั่งทิศตะวันตกแล้วครับ อ้าว แทรกเตอร์ครับ วิ่งปาดถนนมา นี่ครับถอยเข้ารอเลยครับเสียนุ ปล่อยฝั่งหนึ่งไปก็จะมาตักใส่อีกฝั่งหนึ่งแล้วครับ ถอยมาจอดรอเลยครับ เพื่อความสะดวกรวดเร็ว นี่ฝั่งนี้โกเบโก เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบครับเสียฟอร์ด ขยับตัวครับ หาตำแหน่งยืนที่ ถนัดแล้วครับ ยืนจ้วงเข้าไป นี่ขยับหาตำแหน่ง นี่ครับจ้วงซ้ายทีขวาทีครับ นี่อุ้มมาเต็มปุงกีแล้วครับ โกเบโก เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบครับ ถือว่าเป็นพิมพ์นิยมอีกรุ่นหนึ่งแล้วครับ ไปครับปล่อยตัว บรรยากาศแดดจะจัดครับวันนี้ อากาศค่อนข้างร้อนแล้วครับ นี่ไม่ได้พักมือเลยครับเสียฟอร์ด คันนึงเข้าคันนึงออกคันนึงออกคันนึงเข้าแล้วครับ นี่ครับภาพรวมครับ นี่ค่อนไปทางฝั่งตะวันตกแล้วครับ ดินที่เหลือด้านข้างนี่ก็จะทำการเหวี่ยงขึ้นคันแล้วครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ คลิปนี้ลากัน